ครับสวัสดีครับ พบกับสูตรกำลังวันนะครับผมแนวทางฮานอยครับของพฤหัสที่ยี่สิบห้าเดือนสามปีหกสี่ครับผมครับก่อนอื่นนะครับคนที่เข้ามาชมครับอย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดแจ้งเตือนและกดติดตามให้แอดครับแอดก็ขอขอบคุณครับมาณที่นี้ครับผมเป็นกำลังใจครับคนละหนึ่งไลค์หนึ่งติดตามของท่านครับก็คือกำลังใจให้แอดแอดก็ขอขอบคุณนะครับมาณที่นี้ครับผมแอดก็ให้เป็นแนวทางครับผมโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมครับผมนี่ครับช่องทางติดต่อเป็นไลน์เข้ามาทางตรงนี้นะครับผมครับมาดูสถิติวันที่ยี่สิบสี่ที่ผ่านมานะครับผมครับ ชุดสองตัวครับสามตัวก็น้อยปกตินะครับผม ชุดสามตัวครับแอดก็จับหลุดไปนะครับตรงนี้ครับส่วนชุดสองตัวก็ยังมีครับหกแปดครับอยู่ในตารางกันตรงนี้นะครับผมแอดให้เป็นแนวทางนะครับนี่ครับ ใครจับคู่ตรงนี้ถูกก็ขอแสดงความยินดีครับผมกับชุด สองตัวนะครับผมแอดก็ให้เป็นแนวทางครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมครับผมกับยินดีกับคนที่ถูกรางวัลได้ครับ ครับมาดูครับของที่มาครับมีเลขอะไรกันบ้างครับผม อย่าลืมนะครับคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์หนึ่งกำลังใจของท่านก็คือกำลังใจแอดแอดก็ขอบคุณนะครับ มาณที่นี้นะครับผม แอดก็ให้เป็นแนวทางนะครับ ชุดเด่นชุดรองครับผม ชุดสองตัว โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ให้เป็นแนวทางนะครับผม เอาหลุดเรื่องธรรมดานะครับชุดสามตัวครับ ท้ายคลิปก็จะเม้นให้ท่านอีกตามเคยครับผมกับสูตรกำลังวันนะครับ แนวทางฮานอยนะครับของที่ยี่สิบห้านะครับผมครับ ยังไม่พอนะครับผม ยังมีชุดกันเบิ้ลนะครับผมชุดกันเบิ้ลนะครับ คาดว่าจะเบิ้ลนะครับของวันพรุ่งนี้นะครับผม ครับให้เป็นแนวทางนะครับ ครับชุดสองตัวครับคาดว่าจะมานะครับ ก็ลองจับคู่กันดูนะครับผมกับสูตรกำลังวันนะครับแนวทางฮานอยนะครับชุดสามตัว ครับชุดกันเบิ้ลนะครับนี่ครับ ลองครับลองเสี่ยงโชคกันดูครับผมครับสำหรับท้ายคลิปนี้หากท่านไม่ชอบชุดนี้กันให้ครับสามตัวสองตัวชุดเด่นชุดรองชุดกันเบิ้ลตรงนี้ก็จับในตารางครับผมกับสูตรกำลังวันนะครับแนวทางฮานอยของวันพฤหัสที่สามยี่ห้าครับขออภัยครับยี่ห้าเดือนสามปีหกสี่ครับช่องทางติดต่อ add ไลน์ก็ทางตรงนี้ครับผมครับแอดก็ให้เป็นแนวทางครับผมโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมคนละหนึ่งไลค์หนึ่งติดตามครับก็ขอขอบคุณนะครับมาณที่นี้ครับ สำหรับท้ายคลิปนี้ครับผมขาดตกบกพร่องอะไรครับก็ขออภัยครับมาณที่นี้สำหรับวันนี้ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ